สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดก็จะไปตามดูน้องโอโซนนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ บังเอิญเจอช่างโดะซะก่อนนะครับ แล้วก็ โอ้ก็ฝันมีประเด็นน่าสนใจนะครับ ก็ ส่วนคุณยายนะครับ ยังไงก็คงต้อง มีอะไรดีๆนะครับงวดนี้ก็ยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงนะครับ ไว้ลิงก์ใต้คลิปนี้อีกเช่นเคยนะครับ เพลงเก่านะครับ เพลงใหม่ก็ เร็วๆนี้นะครับแอดก็บอกไม่ถูกว่าวันไหนนะครับ ก็ ครับเดี๋ยวเราไปตามช่างโดะกันนะครับ ว่า แกฝันอะไรเพิ่มเติมนะครับงวดนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ จุดไหนสวัสดีครับช่างโดะ
สวัสดีครับ
โอ้โหได้ข่าวว่าฝันย้ำใหม่
ครับผม
แล้วก็น่าสนใจอีกแล้ว
ครับผม
โอ้โหยังไงครับช่างโดะ
คือฝันผมว่าผมได้ขับรถของผมนี่แหละ
อืม
ไปทำบุญที่วัดวัดของเราผมจำได้นะ
อืม
แล้วทีนี้ ผม ขับรถไปจอดไว้ ข้างๆโบสถ์นี่แหละแล้วทีนี้พอ ผม ไปแห่ กับเขาแล้วทีนี้ไอ้คนที่ ให้ผมร่วมแห่ก็บอกว่า ต้อง ทำบุญคนละห้าบาทนะ
อืม
ถึงถึงจะเข้าร่วมแห่ได้ทีนี้ผมก็ไม่ได้พกตังค์ไปใช่ไหม
อ๋อ
แล้วทีนี้ผมก็จะมา กลับมาบ้านจะมาเอาตังค์แล้วทีนี้ ผมก็เดินออกออกมาจะขับรถ พอมองมองไปที่รถเอ้า เราจำได้ว่ารถของเราอ่ะ มันจอดอยู่ตรงนี้แล้วทำไมมันมีรถคันอื่นมาจอดไป
อืม
เออ
เอามาจอดแทน
ใช่มาจอดแทนแล้วผมถามไปคนที่มาจอดที่แทนผมที่จอดก็บอกว่า
อืม
รถของผมใครขับไปเหรอเขาบอกว่า ไม่รู้นู่นเขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้เองเขาพูดนะแล้ว
อืม
แล้วพอ ผมให้เขา ขับรถ ตามตามไปผมจ้างเขานะ
อืม
แล้วทีนี้ ผมไปตาม มันก็ตามหาไม่เจอนะ
โอ้คือหายเลยคนนี้
คือหายไปเลยนะ คือเขาขับหายไปเลยอะ
อ๋อ อืม
ทั้งที่ว่ากุญแจมันยังอยู่ยังอยู่กับผมอีกอะ
อ๋อคุณกุญแจอยู่
ครับผม
อุ้ยเหมือนคราวนั้นเลยนะ
ใช่
โอ้
ไอ้ที่ว่ารถหายแต่กุญแจอยู่อะ
อืม เออ
เออผมหวั่นอย่างว่าไอ้มันจะมาเลขกุญแจ เหมือนข่าวที่แล้วหรือเปล่า
อืม อืม เออเนาะ
ใช่
ไอ้ไอ้กุญแจอะไรครับช่างโดะทวนนิดนึง
ไอ้ เจ็ดศูนย์สองหนึ่งแปด
เจ็ดศูนย์สองหนึ่งแปด
ใช่
อ๋อ โอ้แล้วคราวนั้นก็เราจำไม่ได้นานแล้วเนาะแต่มันจำได้ว่ามันออกด้วย
ครับผม ผมจำได้ว่ามันออกมันเคยฝันผมเคยฝันในไอ้ไอ้ในลักษณะนี้เลย
อืม
ที่ว่าแต่ทะเบียนมันไม่ออกนู่นบางทีมันไปออกเลขกุญแจรถอ่ะ
อืม
พอผม ตามหารถไม่เจอใช่ไหม
อืม
ทีนี้ ผมก็นึกว่ามันเหมือนในฝันมันเหมือนว่ารถหายไปจริงๆอ่ะ
อ๋อ
คือมันตามอะไรมันตามหาไม่เจอเลยนะ
อืม
จนผม
สะดุ้งตื่นเนอะ
เออสะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อ
อืม
รถเอ้ารถมันหายเอ้า รถผมก็ไม่ได้ขับไปไหน
อืม
ก็ยังอยู่ ใต้ถุนบ้านเหมือนเดิมผม ผมก็เลยเออหลับ ต่อ
ใช่ไหมคือตื่นมาจึงรู้ว่าอ๋อเราฝันแต่คิดว่าเป็นเรื่องจริงอีกแล้ว
ใช่ เออใช่ ใช่นึกว่าเป็นเรื่องจริงอะ
อืม ช่วงกี่โมงครับช่างโดะ
ประมาณตีหนึ่งตีสองนั่นแหละ
โอ้อุ้ยฝันเร็วนะ
ครับผม
โอ้โหโอ้ต้องบอกว่า คือช่างโดะฝันจนเรารู้ทางแล้วอะ
ครับผม
นะ โดะที่เราคุยกันเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วแล้วกัน
ใช่
ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วจะรู้เลยว่า เลขรถช่างโดะนี้ยังไงแต่ถึงยังไงก็แต่แต่ฝันเกี่ยวกับรถยังไงก็ช่างโดะมีลุ้นตลอด
ครับผม
อืมแต่รอบนี้ มันจะมาเลขกุญแจหรือเลขทะเบียน
ครับผม
ช่างโดะชอบคู่ไหนอะในทะเบียนเนี้ย
แต่ถ้ามันเคยมานะมันเคยมา
เออ
ศูนย์เก้าสามงวดที่แล้วนะผมจำได้นะที่มันเคยออก
อืม โอ้นี่มันเป็นเลขปีที่แล้วเลยที่ออก
ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ครับผม
อ๋อหรือว่าตัวไหนอีกยังไม่ออก
ถ้าเลขกุญแจถ้าคิดมามันจะมาไอ้เจ็ดแปดหรือเปล่า
อืม เก้าเจ็ดศูนย์ไหมช่างโดะเพราะว่าเลขกุญแจมันเจ็ดศูนย์ใช่ไหมข้างหน้า
เก้าเจ็ด ครับผม
นี่ไงเก้าเจ็ดศูนย์ได้เพื่อน เอฟ ซี
ครับผม
เต็งๆที่ยังไม่ออกก็น่าจะเป็นเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
กับศูนย์เก้าสามเนาะช่างโดะแล้วก็เลขกุญแจ
ครับผม ครับผม
อื
ยังไงก็ต้องตัดเล่นสองตัวไว้ก่อน
ม อืม
เพราะว่าผมฝันในในลักษณะเนี้ยมันจะมาประเมณเลขส่วนมากมันจะมาสองตัว
อืมก็หนึ่งแปดกับเจ็ดศูนย์ใช่ไหม
ครับผม
เอออาจจะเป็นเจ็ดแปดได้ถ้าแปลง
ครับผม
อืม โอเคนี้ก่อนเนาะช่างโดะ
ครับ
อืมเอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ครับโอ้วันนี้ก็ต้องบอกว่า โอ้ช่างโดะก็ฝันดีตลอดนะครับเกี่ยวกับรถ ก็ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ต้องลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับตัวนี้จะมาตัวไหนนะครับหรือจะเป็นเลขกุญแจนะครับ อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับเลขรถช่างโดะนี่ลุ้นได้เลยนะครับเพียงแต่ว่า มันจะมางวดนี้หรือว่ามันจะออก
ชอบ
งวดถัดไป
งวดถัดไป
นี่แหละครับที่เราต้องตามนะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณช่างโดะมากนะครับสวัสดีครับ
ดีครับ